เอาแล้วผมต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top C4 นะครับผมโอเคผมตอนนี้ผมก็เก็บฟักทองมาใกล้จะครบแล้วนะครับผมเหลืออีกแค่ไม่กี่ลูกเองนะครับผมทีนี้ก็บวกกับตอนนี้เนี่ย quest เนี่ยมันก็เปิดมาแล้วนะมันก็เปิดมาได้หลายวันแล้วนะผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปลงนะครับผมซึ่งมันเหมือนเดิมไงผมก็เลยไม่คิดว่าจะทำอะไรลงนะครับผมก็เลยรอให้มันแบบใกล้เก็บฟักทองครบดีกว่าแล้วก็เก็บเหรียญให้ใกล้ครบแล้วค่อยมาสุ่มไอ้นี้แล้วก็มาทำ quest นี้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันเลยเห็นเขาบอกว่ามันยากนะครับซึ่งปีที่แล้วอ่ะมันก็ยากปีนี้ซึ่งมันก็ยังยากอยู่นะครับผมถ้าใครที่ไม่ได้เตรียมตัวมาเนี่ยผมบอกเลยว่าอีเวนต์นี้ผ่านไปเลยก็ได้นะครับผมหรือว่ารอปีหน้าก็ได้นะเพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าแบบของไม่พอขนาดผมเล่นมา มีประสบการณ์เมื่อปีที่แล้วนะแต่ปีนี้ผมก็พลาดที่ตรงไม่ได้เตรียมของไว้เหมือนกันนะก็เตรียมของไว้นิดๆหน่อยๆก็พอทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปทำกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะทำแบบยากสุดเลยนะเอาแบบยากสุดเลย40ฟักทองนะครับเป็นรางวัลนะครับ ไปทำหนึ่งครั้งก็น่าจะเกือบได้แล้วไปลุยเลยแล้วก็วิ่งเก็บฟักทองอีกสักนิดหนึ่งก็ครบแล้วนะครับ ปีนี้ทีแรกผมกะว่าจะเอาให้หมดเลยนะครับจะกะว่าจะเก็บของใน ของรางวัลในนี่ด้วยในหม้อฟักทองด้วยแต่ว่าคงไม่ไหวนะฮะ <laughs> เก็บฟักทองไม่ทันแน่นอนนะครับของไม่พอด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมใช้ เรียกหมาป่ามาก่อนนี่มา ก็คือเราต้องมาเคลียร์ไอ้พวกนี้นะครับที่ยืนอยู่3ตัวเนี่ย แข็งเกิน มาเริ่มดิเริ่มเลยมา เฮ้ยเอาไอ้นี่ก่อนไอ้มันหายตัวโอเคไม่เป็นไรช่างหัวมัน บอกเลยว่าในบรรดางานเทศกาลเนี่ยบอกเลยว่าเทศกาลฮาโลวีนเนี่ยเป็นอีเวนท์ที่ยากสุดแล้วนะครับ เป็นงานที่ยากที่สุดแล้วที่เราเก็บของอะนะครับ เฮ้ยมันเลี้ยงหมาทำไมเล่าเลี้ยงไอ้หัวฟักทอง ต้องฆ่าให้หมดทุกตัว ตายซะไม่ตายว่ะไอ้นั่นมันเพิ่มเลือดได้โอเค โอ้มันเรียกหมามามัน spawn หมามาไอ้นี่ว่ะเรียกหมามาเบี่ยงเบนความสนใจ นี่ หลบ อย่าเผลอไปโดนระเบิดมันนะเดี๋ยวก็จะล้มนะครับแล้วโดนเป็นตีฟรีเอา นี่ผมไม่สนหมาด้วยอะผมไม่สนด้วยเอา ไม่สนหมาด้วยเอามึงก่อนแล้วกันนะมึงใกล้ตายแล้วอะเอาก่อนเลยนี่ตายไปซะ นี่ มันเรียกหมาอย่างเงี้ยอ๋อนี่ไอตัวหัวหมีมันเรียกหมามาโอเคเฮ้ยเฮ้ยผมเผลอมัวแต่มองไอหมีว่ะลงก่อนพลาดเลยพลาดละ เดี๋ยวดูซิว่าถ้าเกิดฆ่าหมีตายมันจะเรียกหมาอีกหรือเปล่านะดูสินี่เรียกหมามาไหมอะ โอ้โหไอหมีตายที่หลังเลยว่ะโอเคช่างหัวมัน ไปโอเคผ่านนะภารกิจถามว่ายากไหมเฮ้ยเดี๋ยว ชิบหายแล้วชุดนายอำเภอผมแตกว่ะโอ้โห โหโคตรเซ็งเลยมีชุดเดียวด้วยนะผมยังคราฟไม่ได้นะผมยังปลดพิมพ์เขียวไม่ได้เลยนะครับกะว่าจะเก็บไว้ฟาร์มรัวๆสักหน่อยชุดนายอำเภอปะวะน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดนะชุดนายอำเภอชุดนายอำเภอเนี่ยเป็นชุดที่แบบโคตรแกร่งอะบอกเลยแต่เสียดายมากผมจำไม่ได้ผมได้มายังไงวะลืม โอเคแต่ช่างมันแล้วกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรพังมาแล้วช่างมัน โอ้แต่เสียดายอ่ะถ้าได้ชุดนี้นะผมบอกเลยถ้าเกิดผมได้มาหมวกกับกางเกงมานะครับผมแต่รองเท้ากับเสื้อยังไม่ได้ถ้าได้ชุดนี้มาบอกเลยว่าโอ้โหแบบยาได้คือไม่จำเป็นเลยยาได้แทบจะไม่จำเป็นเลยครับผมจะไม่เปลืองยาเลยโอเคขาดอีกนิดหน่อยนะเดี๋ยวมาเก็บฟักทองกันนะครับนี่ เอาระดับยากเลยฟักทองนี่รู้สึกว่ามันจะง่ายขึ้นจากปีที่แล้วนะปีที่แล้วมันใช้15ลูกนะอันนี้จะง่ายแล้วก็ ถ้าเราเก็บฟักทองในแมปได้เท่าไหร่เนี่ยในการแข่งขันได้เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะไปบวกรวมกับรางวัลที่เราได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนี่ต่อยก่อนเลย นี่เดี๋ยวคอยดูนะว่าผมเก็บฟักทองได้เท่าไหร่ของรางวัลมัน10ลูกใช่ไหม เดี๋ยวดูกันว่าผมจะเก็บได้กี่ลูกนะครับผมแล้วมันจะบวกรวมกับ ของรางวัลเรานะรางวัลฟักทองที่เราจะได้นะครับ มาทำไมครับ ของเราของผมคนเดียวเฮ้ยไม่ต้องเก็บของกู ไม่ให้เก็บด้วยของกูคนเดียว เอ้ย โอ้โหมันวิ่งออกไปไหนนะวิ่งออกไปไหนเก็บ ทันไหมโอเคไม่ทันแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วโอเคได้11ลูก แหมอยู่ๆจะวิ่งออกเฉยเลยงงเลยเนี่ย โอเคได้11ลูกนะเดี๋ยวคอยดูนะ11ลูกก็บวกกับ10ที่เป็นรางวัลก็เป็น21นะครับ สรุปก็คือไม่ได้ดูครับผมพอดีว่าในช่วงที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่มีคนโทรเข้ามาพอดีก็เลยมันคลิปมันก็เลยตัดนะครับผมโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมาสุ่มเลยแล้วกันนะก็จะบอกไว้ว่าคือถ้าเกิดเราเก็บฟักทองได้เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมารวมกับรางวัลที่เราเนี่ยได้จากการเล่นเกมนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็มีฟักทองครบแล้วนะเดี๋ยวจะมาสุ่มไอ้นี่ก่อนแล้วกันเผื่อได้กระเป๋าจากการสุ่มอันนี้ไงจะได้ไม่ต้องเอาฟักทองเนี่ยไปแลกนะครับผมมั่นใจได้เลยเพราะว่าผมไม่ได้หรอกเชื่อดิเพราะว่าผมไม่มีดวงกับการแลกของหรืออะไรพวกนี้เลยแบบดวงแบบเสี่ยงโชคอ่ะไม่มีเลยนะครับ เมื่อเทศกาลอะไรอะเทศกาลอีสเตอร์ผมก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนก็แล้วแต่ที่มีการสุ่มไอเนี่ยผมจะไม่ได้ของดีๆเลยนะครับ เนี่ยก็จะได้แต่ของพวกเนี้ยนะครับจะออกแต่สีขาวๆอ่ะสีขาวก็เปอร์เซ็นต์จะสูงหน่อยนะครับผมส่วนสีแดงเปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยนะครับผมที่จะออกนะโอ้อันนี้ก็ได้เหรียญมาสุ่มใหม่นะครับ มีอยู่30กว่าเหรียญเชื่อเหอะให้ตายยังไงก็ไม่ได้นะครับแล้วก็มีจริงๆมันมีคนไปโพสต์ขิงในกลุ่มจริงๆว่าได้กระเป๋าจากการสุ่มไอเนี่ยแต่ผมไม่รู้นะว่าเขาเป็นสายเติมหรือเปล่าหรือว่าเล่นสายฟรีแล้วก็ได้มาแบบฟลุกๆอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าก็เคยเห็นโพสต์ขิงอะไรต้องมีทุกเทศกาลอ่ะคิดดูเถอะเนี่ยมันต้องมีทุกเทศกาลอ่ะที่แบบ ได้สุ่มได้ของดีสุ่มได้กระเป๋าแล้วมาขิงอะไรเงี้ย <laughs> มันต้องมีมีทุกปีอยู่แล้วมีทุกเทศกาลอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็สุ่มไป กี่เหรียญแล้ววะเนี่ย เหลือ26เหรียญแล้วเหลือ25เหรียญแล้ว ก็ยังไม่ได้นะก็ออกแต่ของพวกเนี้ยดูดิเนี่ยเห็นไหมไม่ถึงเห็นป่ะคุณคิดดูนะถ้าเกิดไอ้กระเป๋ามันเป็นไอ้สีมันเป็นแทนเหรียญนะเชื่อมันจะต้องไหลข้ามเหรียญข้ามกระเป๋าไป เนี่ย เห็นไหมก็ได้แต่ฟักทอง ดูดิได้อะไรโอ้โหไม่ต้องหวังกระเป๋าเลยทีนี้ นะได้ข้าวมาโอเคอะ มองตรงนั้นว่าใจผมอะใจผมมาอยู่กับพ่อค้าแล้ว <laughs> ใจผมคือไปแลกของกับพ่อค้าแล้ว ดูดิ รอบนี้ได้อะไร ก็ยังเป็นข้าวอีกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอ้ยเซ็งเป็ดว่ะ GM มึงจะขี้งกไปไหนเนี่ยกูถามหน่อยดิ จะแจกมาเหอะโอ้โห อยากสะสมไหมอยากสะสมกระเป๋า มันออกน้อยมากอะ ได้ข้าวมาแล้ว โอ้โหเลยกระเป๋าไป ก็ยังเป็นแอลกอฮอล์ เหลือ16เหรียญแล้วว่ะอันนี้ได้ฟักทองมา ได้ฟักทองก็ยังดีวะ อันนี้ก็อืดไม่ถึง เชื่อดิถ้าเกิดเป็นจังหวะแบบจังหวะนี้นะถ้าเกิดกระเป๋ามันอยู่ตรงลูกศรนะมันจะไหลข้ามไปเชื่อดิ <laughs> มันจะไหลข้ามไปเลยผมเห็นผมเคยเจอมาแล้วไอ้แบบเวลาเงี้ย นะครับไหลแบบจะหยุดนะแบบเฮ้ยกูได้กระเป๋าแน่แล้วมันก็ไหลข้ามไปอย่างเงี้ยเลยอย่างเงี้ยแบบ เราคิดว่ามันจะหยุดตรงกระเป๋าแล้วแล้วมันก็ไหลเลยไป เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไหลเลยไปถ้าเป็นกระเป๋านะแบบไหลเลยไปแล้วแบบเนี้ย โอ้โห ขี้งกมากบอกเลย GM ฟักทอง ก็ยังเป็นฟักทอง ผมชอบเก็บสะสมกระเป๋านะครับชอบเก็บสะสมกระเป๋ามากกว่า ส่วนไอ้พวกไอ้อะไรอะไอ้ หุ่นเหรอหุ่นหัวฟักทองอ่ะก็อยากได้เหมือนกันนะแต่อยากได้กระเป๋ามากกว่าว่ะ จึ๊บโอ้โห แต่ดูท่าน่าจะได้ยากอยู่แล้วนะครับ ข้าว เหลือ7เหรียญแล้ว <laughs> เห็นไหมผมบอกแล้วไม่มีผิดคือมันไม่ได้เว้ยยังไงก็ไม่ได้ แน่ดูดิ นี่ได้ฟักทองมาอีก อันนี้ก็โอ้โห ฟักทองอีกแล้ว ขอปลาก็ยังดีให้อยากได้ปลาบ้างหรือไม่ก็ท่อก็ได้ท่อพิมพ์เขียวก็ได้ รู้อยู่แล้วมึงไม่ให้กระเป๋ากู มึงไม่ให้กระเป๋ากูอยู่แล้วเหลือ3เหรียญแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นปะ มันจะออกจากสีขาวนะครับผมในช่องสีขาวอะช่องสีแดงก็คือแบบมันจะต่ำสุดไง อันนี้26เหรอ อะไรต่ำสุดวะใช่วะ ดูที่ไปเอง 26% เหรอ หมดแล้ว หมดแล้วฮะ เห็นป้าบอกแล้วมันไม่ได้ เดี๋ยวไป รับเหรียญที่กล่องจดหมายแล้วก็มาสุ่มใหม่นะ เรามีโอกาสสุ่มใหม่กี่ครั้งนะ เมื่อกี้ไม่ได้รับด้วย นี่กล่องจดหมายอยู่นี่ เราจะเริ่มไล่เก็บเอาเหรียญมาก่อนเนาะ นี่ก็เป็นของรางวัลที่ได้นะดูดิ มีแต่3อย่างเนี้ย มีแต่เหรียญทอง แอลกอฮอล์ แล้วก็ พัมกิน แล้วก็ข้าวโอ๊ตนะครับ 4อย่างเนี้ย ออกแค่4อย่างเนี้ยนะครับ อ่ะ รับเหรียญไปก่อน ฟักทองด้วย เอาฟักทองกับเหรียญออกมานะ เอาเหรียญออกมา แล้วก็ฟักทอง เหรียญ ฟักทอง เหรียญ ฟักทอง ฟักทอง หมดแล้วเหรอ โอเค หมดแล้ว ไปสุ่มกันอีกรอบนึง ไอ้ไม่แน่นะ มันอาจจะฟุก <laughs> มันอาจจะฟุกก็ได้นะ ไอ้3อันเนี้ย ยังจะหวังอีกเนาะ ได้ท่อมา1อัน ได้ท่อมา1อัน อย่างน้อยก็ขอให้เป็นสุ่มได้ชุดนายอำเภอก็ได้วะ <laughs> สุ่มพิมพ์เขียวเป็นชุดนายอำเภอได้ปะ ขอละ ขอละ ถ้าสุ่มได้ชุดนายอำเภอแล้วผมจะไม่เสียดายเลยกระเป๋าเลยอะ แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วถ้าได้ชุดนายอำเภอเนี่ย ก็ได้เป็นเหรียญอีก1เหรียญ โอ้โห มึงจบไปได้แล้ว ไม่ต้องมาให้เหรียญกูหรอก ไม่ต้องมาใจดีหรอก เหมือนตบหัวรูปหลังอะ มาอีกทีนึง กระเป๋า โอ้ จบแล้ว <laughs> จบแล้ว โอเคนะฟักทอง โอเค เดี๋ยวสรุปคือไปแลกกับพ่อค้าผมดูที่ได้อะไร โอ้โห ได้ปืน เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยอกเหนื่อยใจจริงๆ เหนื่อยใจจริง ใช่ช่างมัน มันไล่ก็ได้ อ่ะ พ่อค้า 900 ลูกนะ 900 ลูก แลกไป โอเค ตอนนี้ก็ได้กระเป๋ามาแล้วนะครับ แล้วก็เอาฟักทองที่เหลือมาเติมใส่นี้ อันนี้ต้องการ 50 ลูกใช่ไหมถึงจะเต็มหลอด โอเค ครบแล้วฮะ นี่ แล้วที่เหลือก็โอ้โห อีกบานเลยว่ะ เนี่ย ฟักทองก็อยากได้เหมือนกันนะ เลเวล 10 ใช่ไหม โอเค ดูกระเป๋าดิ เท่เปล่า ใส่เข้าไป ปึ๊บ ได้อยู่นะ นี่ เป็นไง มันบอกว่าเพิ่มความเร็วโจมตี 12 ใช่ไหม มันยิงเร็วขึ้นไหมเนี่ย <laughs> มันยิงเร็วขึ้นไหมเนี่ย ไม่รู้สึกเหมือนมันยิงเร็วขึ้นเลยวะ นี่ไง บวกความเร็วโจมตี 12 แล้วก็ป้องกัน 18 นะกระเป๋าเสริม แล้วก็ความทนทานของไอเทมจะลดลงน้อยกว่า สิ่งเดียวที่มันดีกว่ากระเป๋าในอำเภอผมก็คือ ไอกระเป๋านั้นทางก็คือแบบ ความเร็วโจมตี 12 นะครับ ที่เหนือกว่าแค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ด้อยกว่าหมดเลยนะครับ ก็เอาไปของสะสมมา ช่างมัน ไม่ได้ก็ไม่ได้วะ โอเค ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับผม สำหรับการสุ่มนะ ก็คือใครดวงดีบ้าง มาขิงกันหน่อยดิ ใครที่แบบสุ่มแล้วมันได้บ้าง มาขิงกันหน่อย หรือว่าใครที่แบบสุ่มแล้วไม่ได้ก็มาบ่นกันหน่อย ให้ฟังหน่อย GM มึงอะ <laughs> มึงจะงกไปไหน แจกตรงไหนก็ได้ อ่ะ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะผม ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม และถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องผมเนี่ย ก็ต้องกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผม มันจะได้แจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม